หลังจากที่บอสนกพงศกรนะคะ ได้นำรถแห่เสียงวิหคนะคะ ไปทำการแสดงนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ รถแห่เสียงวิหคไปเปิดทำการแสดงอยู่ที่ตลาดไทยสิริ 3 นะคะ บ้านบัวค้อง อำเภอเมือง จังหวัดอุดร ซึ่งถือได้ว่างานนี้ค่ะ ทำเอาแฟนคลับ FC แบบอึ้งมากสำหรับความหล่อเหลาเอาการของบอสนกพงศกรพี่น้องคะ หลายๆ คนก็บอกว่าพ่อจ๋าหล่อมากๆ หล่อแล้วบ่แล้วยังมีจิตใจอันงดงามอีกพี่น้อง ซึ่งขอบอกว่าเมื่อพี่น้องชาวไทยของเฮาได้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ บอสนกพงศกรไม่อยู่เฉยพี่น้อง นำน้องๆ หมอลำเสียงวิหคนะคะ หลายคนค่ะไปทำการแสดงนะคะ รถแห่เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ผู้ใดมีข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าเป็นเงินเป็นปัจจัยเป็นอันใดก็ซ่างที่พี่น้องพอที่สิมีกำลังได้ซอยเหลือประสบภัยน้ำท่วมนะคะ บอสนกพงศกรบ่ได้นิ่งดูดายพี่น้องคะ นิ่งดูดายพี่น้องคะ ได้จัดคอนเสิร์ตนะคะ รถแห่ขึ้นนะคะ เพื่อหารายได้สมทบทุนในครั้งนี้พี่น้อง เมื่อพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ได้ลงพื้นที่ตรงนี้ค่ะ หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ เลยพี่น้องคะ บอกว่าบอสนกพงศกรเป็นคนหล่อแล้วบ่แล้ว มีจิตใจอันงดงามอีกต่างหากพี่น้องคะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ วันนี้นะคะ เวลา 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ เจอกันนะครับที่ตลาดไทยสิริ 3 บ้านบัวค้องนะคะ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรนะคะ บนรถแห่เสียงวิหคนกพงศกรพร้อมบอสนุและทีมงานอีกหลายท่าน เพื่อหารายได้ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม เอาข้าวสารอาหารแห้งมาแบ่งปันกันนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกัน อีหล่าอ๊ะอายติดเรียนเด้อครับ ว่าซั่นพี่น้อง บอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ หลังจากที่พ่อจ๋าพงศกรได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ แฟนคลับ FC พี่น้องคะ พอต้องฮู้ว่าพ่อจ๋าพงศกรสิได้นำรถแห่ไปเพื่อทำการแสดงหารายได้ช่วยผู้ประสบภัยนะคะ บอสโจ ยมนินทร์ งามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะ ออกมาคอมเมนต์เป็นคนแรกพี่น้องบอกว่า หล่อจังว่าซั่นพี่น้อง งานนี้ขอบอกเลยว่าบอสนกพงศกรหล่อมากๆ พี่น้อง หล่อแฮงค่ะ แล้วหลายๆ คนออกมา เว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าผู้ใดได้ไปสัมผัสหรือไปพ้อโตจริงๆของบอสนกพงศกรสิเว้าออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าพ่อจ๋าหล่อจริงๆค่ะพี่น้อง หน้าเล็กเรียวหล่อมากค่ะสำหรับบอสนกพงศกรในฤดูกาลปีที่ 5 นี้นะคะ แล้วก็มีนะคะ หลายๆคนออกมาคอมเมนต์ต่อจากบอสโจโยมนินทร์นะคะ บอกว่าไปไลฟ์ทันบ่ล่ะครับพ่อจ๋าว่าซั่นพี่น้อง แล้วก็สุสายใยค่ะ เข้ามาบอกว่าหล่อจ้า ดอกเหมย เพ็ญผกาสาวหมอลำซิ่งก็บอกว่าเท่มากนะคะ สำหรับเห็นแบงค์อภิวัฒน์ก็บอกว่าจะหล่ออะไรขนาดนั้นว่าซั่นพี่น้อง มีตั้งแต่แฟนคลับ FC ศิลปินหลากหลายเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าพ่อจ๋าพงศกรคือหล่อระเบิดระเบ้อพี่น้องคะ หล่อบ่จ่งไว้ถ้าผู้อื่นเลยพี่น้อง หล่อแฮงอีหลีค่ะ ปังๆ เจริญเจริญนะจ๊ะ ลูกน้องเสียงวิหคทุกๆคน ขอให้ผลบุญที่ทำส่งให้เสียงวิหคดังๆ ปังๆ นะคะ กำลังใจนะคะ สาธุ ว่าซั่นพี่น้อง อนุโมทนานำเด้อจ้า ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้เสียงวิหคเฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับ นะคะ ทอฝันเรือนเจ้าสาวอุดรนี่ก็บอกว่ารอค่ะนะคะ ร่วมส่งกำลังแรงใจจ้า ยอดเยี่ยมจ้า ไม่เคยว่างเว้นงานบุญงานกุศล สาธุ สาธุ ขอให้บุญหนุนนำให้เสียงวิหคดังๆ ปังๆ จ้า โอ้ พี่น้อง มีแต่คนเข้ามาอนุโมทนาสาธุกับบอสนกพงศกร ที่ได้ทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นอีหยังที่แบบเป็นมหาบุญเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าผู้เพิ่นประสบภัย ผู้เพิ่นบางเทื่อเนาะค่ะ น้ำท่วมนี่เป็นตาย้านอีหลีเด้พี่น้อง ยายสิทธิ์เคยได้ไป เคยมีโอกาสได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนี่พี่น้อง ตะเลิดโตนแฮงค่ะ เพราะว่าลงมาข้างล่างบ่ได้ ได้ออกไปหาซื้อแนวกินก็บ่ได้ บางคนพุ้นพี่น้องอยู่เทิงหลังคาพุ้น อันนี้คือได้สัมผัสได้เห็นมากับตานะคะ เมื่อเราได้ทำสิ่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่พี่น้องคะ ไผมีเล็กมีน้อย มีข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋องกระป๋อง มามงมาม่า แพมพอร์ตแพมเพิร์สพี่น้อง เอาไปสมทบกัน ซอยเหลือเกื้อกูลมนุษย์โลกนำกันพี่น้อง ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ซึ่งบอสนกพงศกรได้ทำในครั้งนี้ ผู้ใดที่ได้ร่วมกับบอสนกพงศกรก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ซอยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกันพี่น้องคะ จั่งใดก็ตามซ่าง สำหรับงานนี้นะคะ บอสนกพงศกรได้ทุ่มแรงกายแรงใจ เพื่อ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันพี่น้องคะ ถือว่าน้ำใจของบอสนกพงศกรไม่เคยเป็นผู้ให้ เมื่อได้ให้แล้วมีความสุขพี่น้อง คนที่เพิ่นได้ให้แล้วมีความสุข เพิ่นสิเจริญพี่น้อง ค่ะพี่น้อง นี่คือพลังจากบอสนกพงศกรที่รวบรวมนะคะ ข้าวสารอาหารแห้งของจำเป็นภายในบ้านค่ะ เพื่อไปช่วยกันกับช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ ที่เพิ่นกำลังเดือดร้อนพี่น้องคะ ถือได้ว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ตามซ่าง ขอให้บอสนกพงศกรกับทีมงานหมอลำเสียงวิหคนะคะ ดังๆ ปังๆ พี่น้องคะ แล้วงานนี้นะคะ บอสนกบ่ได้ไปผู้เดียวเด้ นำทีมโดยบอสนกพงศกร ย่านุนะคะ แล้วก็มีลุงเอกไปพร้อมพี่น้อง เห็นลุงเอกอุ้มลังบริจาคนะคะ เพื่อนำทุนหรือว่านำปัจจัยนะคะ บางส่วนก็ได้ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งหรืออิหยังก็ตามซ่างพี่น้อง ที่ถือว่าจำเป็นในครั้งนี้นะคะ ค่ะ จั่งใดก็ตามซ่างถือว่าบอสนกพงศกรได้ทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ ไผก็ซ่างที่ได้ร่วมบุญกับบอสนกพงศกรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปนำกันนะคะ พี่น้องคะ ถือได้ว่างานนี้เป็นงานที่เอาบุญได้บุญได้บุญมากๆ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ได้ไปเว้าถึงน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน บอสนกพงศกร ผู้นำองค์กรหมอลำเสียงวิหคนะคะ ไม่อยู่นิ่งค่ะ ภัยน้ำท่วมนะคะ ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ค่ะ เห็นบางช่วงบางตอนที่บอสนกพงศกรได้ทำการแสดงพี่น้อง ถือว่าแฟนคลับ FC พี่น้องเบิ่งดู ถือกล่องร่วมบริจาคนะคะ ซึ่งมีแฟนคลับ FC ค่ะ ความน่ารักของบอสนกพงศกรนะคะ เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ยังไลฟ์สดอยู่เลยค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ถือว่าบอสนกพงศกรเป็นผู้ชายที่ใจใหญ่ใจป้ำมาก นำรถแห่เสียงวิหคไปเองเลยค่ะพี่น้อง เพื่อหาเงินซอยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ จั่งใดก็ตามซ่างขอให้สิ่งที่บอสนกพงศกรได้เฮ็ดได้สร้างในครั้งนี้ นำความเจริญรุ่งเรืองให้เสียงวิหคเฮงๆ ปังๆ นะคะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ